เรียบร้อยครับ นั่นไงนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อันนี้ก็เอาเรือลงเรียบร้อยแล้ว เรือลง จุดที่เอาเรือลงนะครับก็คือท่ากระดานนะครับ แถวนี้เป็นเขตนอกอุทยานนะครับ ไม่ไม่ใช่เอาเรือลงในอุทยานนะครับตอนนี้เขาห้ามนะครับ ตรงนี้เอาลงได้ ไปครับขึ้นเรือกัน หมายนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามีตัวแน่ๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะมีไหม จริงๆต้องตีเข้าไปนะครับ แต่กลัวมันไปกัดข้างในไม่ใช่อะไร นั่นไง เอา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 ติดแล้ว โอ้โห ไม่กล้าวัด โอ้โหปลาเลยวะ ไอ้ป๊อก เล่นหางเลย ต้องส่งนะครับ มีคอกนะครับโอ้ยนั่นนั่นนั่นกัดปลาโคตรใหญ่ อืม ตรงนี้นะครับก็เป็น ห้วยนะครับเป็นลำห้วย หมายสวยนะครับมีต้นไม้ขึ้นรกๆน่าโดนมาก ตีเลาะก่อนนะครับ โอ้ เห็นเรือ หรือยังไง บอกแล้วนะครับว่าน่าจะมีตัว นะครับน้ำ เนี่ยอย่างตรงเนี้ย มีต้นไม้ขึ้น เยอะนะครับก็ น่าจะมีชะโดนะครับ ให้ตีย้ำๆไป นี่ครับตรงต้นไม้โอ้ย โอ้ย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  ปลามาไม่ยอมกัดนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรกมาแล้ว ไซส์ประมาณสองโลนะครับ กำลังห้าวเลย <laughs> เฮ้ยขึ้นมา แพแดม เรียบร้อยครับสองโล ใกล้เคียง <laughs> หายเสี้ยนบอกเลย ตกให้มัน ให้มันแล้ว ไอ้ป๊อกนะครับ แรงดีมาก นะครับ ประมาณโลครึ่งสองโล โอเค ใส่ กระชังไว้ก่อน นะครับ ตรงนี้ก็มีต้นไม้นะครับ จะลองตีดูนะครับ มีหิน มีต้นไม้ มี รกๆนะครับ กระสูบ มันจริงๆกระสูบที่นี่ เดี๋ยวรอฝูงมาขึ้นใกล้ๆดีกว่าครับ มันคาดเดายาก เรียบร้อยครับ ป๊อกอีกแล้ว อุ้ย ปลาเค็มเอ้ย เสียเหยื่อ เห็นแต่ว่ามันกำลังบื้อๆอยู่ไม่ยอมกัด ผมเจอบ่อย
ชะโดงู
แม่งลอยหัว ว่าย
ไอ้ชะโดลอยหัวว่ายมันชะโดขัดออกนะครับ
นั่นไงนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะบอกแล้วว่ามี
ขึ้นมา
ได้อยู่ ได้อยู่ สองโลมี
ไม่มาสักทีเป็นไงมาแล้ว โอ้โห
สองโลสองโลนิดนิด แต่แรงแม่งดี
อุ้ย
เฮียกล้องเปิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูกล้องก่อนดิ
ก็เปิดเปิดเปิดกับพี่บิว โอ้โห เอาไอ้นี่มัน
แม่งจะมุดใต้เรืออย่างเดียวเลย
ไอ้นี่มันดุ
แรงแม่งดี
เออนี่เซียนช้อน
เอ อสองโล
เฮ้ยลายสวยเฮ้ยลายม่วงด้วยโอ้กำลังกำลังกัดลัง
เฮ้ยระวังเหยียบคันตัวเอง
ครับผมหลุดไป
นะบอกแล้วมันต้องมีพี่
อืม
แต่มันมันกว่าจะกัดอ่ะเออ
บื้อๆอยู่ โอ้หลุดพอดีเลยโอ้โห สองเกือบสามไปเท่าผมเลย
สัตว์เอ้ยกำลังเผลอเลย พี่ตีตีใส่เลยพี่ ไม่เล็กนะน่ะ เชี่ยกำลังหาคอกฝั่งนี้อยู่เลยสัตว์กัดมาได้ แค่แค่ ไหน skipping ยังไงวะลืมไปละ อ๋อ
สไลด์ซะ
นั่นไงเรา
เนี่ย skipping อะมันล้วงเข้าไปได้พี่
มันหาสคริปต์ไม่เป็นเด้
นั่นกัด เออ
เบรกที่หู
กดสปูนวัดทิ้งพี่
ปูน
อุ้ยขาดเอ้ยไม่ขาดหรอก
เอาเอา ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
ตัวเล็ก
โอ้ยนี่ติดต่อแล้ว
เอาเราไม่ได้เอา
อืม
งัดงัด
นี้มา
สวิง เอาพี่นนท์เอาสวิงลง
เออพี่โยนมาส่งอย่างนี้
มันติดต่อครับ
ไม่มันติดไอ้นี่แหละครับ พี่ไม่ต้องหวดมากเดี๋ยว
ขาด
โอ้โชคดีนะกัดโดนแล้วก็ปึ้งเลย
แต่มันอยู่
ล้างล้างไว้ล้างไว้
มันไม่ยอมไปไหนล่ะ
อ่าล้างไว้ก่อนพี่ ให้มันออกเอง
หรือปล่อยให้มันวิ่ง เอาขยับตัวฮะ
อ่า ปรับเบรกอีกพี่เบรกมันหวานเจี๊ยบเลยโอ้ยกดอีกเบรกอะ
เอาละครับ มาละมาละ
เบรกคือ ผมปรับหมดเลยพี่
<laughs> โอ้ตัวเด็ก
โอ้ยไม่เด็กนะ ไม่เด็กนะใหญ่กว่าผมอีก
อุ้ยไม่เด็กนะ
นี่อ้าปากจะหลุดไหมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาอะไรดีอะไม่มีสวิงอะ
เออเมื่อกี้เราว่าจะเอาสวิงมาแต่ว่าคิดว่าสวิงวิรัตใหญ่กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ เดี๋ยวมันมี gripper ครับ
gripper ไอ้ gripper เราลืมหยิบอัน
gripper มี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 
นี่ของวิรัตนี่
อันนั้นไม่ใช่ครับ โอ้โห
ตัวเด็กหน่อยครับ
มาว่ะมาว่ะ
อย่าขาดนะมึง
คันหมู
โอ้โหได้ไหมครับ ช่วยอะไรบอก โอ้ยจำได้อุ้ยใหญ่นะเนี่ย
โอ้ ยใหญ่นะ
เออใหญ่
เห็นในน้ำนึกว่า
สองโลสองโลครึ่งนู่น
เล็กๆครับ อืม
นะครับบรรยากาศ รอบๆแพนะครับ แพนกเงือก เมื่อกี้ชะโดกัดตรงนี้นะครับ คือถ้าไม่มีเรือมาก็เดินตีได้เลยกระสูบ ชะโดมีหมดนะครับ ที่โดนกัดกันสองรอบแล้ว นี่นะครับ วันนี้เราก็มาพักกันที่ภูนกเงือกนะครับ มีเครื่องเล่นทางน้ำเพียบ ตรงนี้ก็ตกกระสูบได้นะครับ มีกระสูบมีชะโดอยู่ข้างๆแพ ให้ดูบรรยากาศนี่ข้างหน้า หน้าแพ เรือจอดอยู่นี่ครับ คืนนี้ก็ตกหน้าดินนะครับ คืนนี้ตกปลากดกัน นี่ ตัวนี้ยังรอดอยู่ ที่เหลือลงหม้อเรียบร้อย นี่ดูห้องพัก นี่ เป็นยอดมนุษย์นะครับ สนใจก็มาพักกันได้นะครับ บรรยากาศดี